ก็แม่งปั่นมาตลอดทางเลย
ได้
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนกันแล้วกับทีมงานของพวกเรา
เบ็ดเท่าไหร่เนี่ยเบ็ดเท่าไหร่เนี่ย
สามบาท
เอกเทียรัวแล้วครับผมมาถึงเขื่อนกันแล้วเดี๋ยว
เจ็บนิ้วเจ็บเล็บ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้รออ่าตอนนี้รอเรารอไต่ใช่ไหม
ใช่ครับ
รอดไหนครับผม
รอไต่ครับเรานัดไต่ไว้ประมาณ
ไต่ลืมไปแล้วไต่ทิ้งเลย
ไต่ลืมครับไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามผลงานกันครับวันนี้ ที่เขื่อนนรวินจินดาหรือว่าห้วยสมง วันนี้มีเจ้าภาพนวีครับเจ้าถิ่นพามา
ปลารวมคุยกันแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเรา
เราเห็นถ่ายหมาย
รอลุยกันครับผม
ถ่ายเลย
นรวินจินดากับทีมงานเอกเทียรัว
ไม่กี่นาทีเดินได้
ตอนนี้เราก็เตรียมสัมภาระลงเรือกันนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ลำไหนเป็นลำไหนวะ
เนี่ยอยู่กลางเรือนี้แหละอาจารย์อ่ะ
รอแป๊บเดี๋ยวต้องมีสักลำ
เดี๋ยวถ้าโกบอก
ต้องมีสักลำต้องมีสักลำ
อะไรไหมเรา ไปยังไงเรืออยู่นู่นอยู่เดี๋ยวรอไอ้
พี่งั้นก็ขึ้นเลยผม
ลามอีกกัน
ไม่น้ำท่อมผมอ่ะ
พายแม่งเรือเอาเลยอยากได้ลำไหนอ่ะ
ผมขาดไม่ได้เลยนะถ้าผมขาดผมลงแดงตีคอไต่นะบอกให้
เดี๋ยวมันจะไปตีเขาไง
เอ้ยลำนี้มีที่นั่งอ่ะ
นะนะนะเนี่ยไง นะเรียกหาอะไรอะไรลำท่อม
ลำลำไหน
นี่นี่ครับพี่ครับ
อ่ะไปเราขึ้นลำนี้
มีที่นั่งไหมเนี่ย
ลำไหนครับลำนะ
ลำนี้
ลำนู้น
นู่นน่ะพี่พี่ทำ
ลำเล็กน่ะเหรอ
ครับ
โอ้นึกว่าลำใหญ่
ลำใหญ่ไปลำเข้าป่า
อ๋อ
อ๋อไป
ลำใหญ่ไว้เข้าป่า
ไปเราลงก่อน ออกที่หลัง
ลงเรือ
อันนี้เป็นเป็นหัวใช่ไหม
จะไปทางเดียวกันหมดหรือว่าจะต่างคนต่างไป
ไปใกล้ๆกันเหรอครับ
ไปใกล้กันไปนี่เด้อ
วันวัน วัน
วัน รอเขาน้อยเด้อ รอไปนี่เด้อ
เอาที่เด็ดขายว่าเด็ดเลยชัวมาแล้วไปเสียอาทิตย์หน้า
เช็คมาหมดแล้ว
อาทิตย์หน้ามาชัวต่อเลยอ่ะ
ไต่บอกเด็ด
เช็คมาหมดแล้วนี่
ไต่เช็คมาหมดแล้ว
ไหนบอกคุยกันแล้วว่าพรุ่งนี้อยู่เอ้ยพรุ่งนี้อยู่ต่อ
ปลากระสูบปลาช่อนอยู่ทางเนี้ย
เอาแจ๋วเลยไป
อ้าว
นั่งนั่งหัวเรือนะ
วางมาดิครับวางได้เลย
เอาแล้ว
เรื่องมึง
ไม่ไม่
เช็คหมายทั้งสองวัน
เงามึงเอาไม้กูมาแล้วไม้มันใส่เป็นของ
ไงนู่นไงของหัวนู่นไง
ตรงนี้ของอ๋อตรงนี้ รับรับ สัมภาระเยอะ
หายแล้วนั่งไงวะเนี่ยหัวเรือ
ไหนหัวเรือนู่นตรงนู้นไม่ใช่เหรอนั่งหัวเรือ
ตรงนู้นหัวเรือ
นู่นนะ
เอานู่นหัว
เออไม้
เดี๋ยว
ให้หัว
ได้ได้
ใครนั่งหัวเรือ นั่งหัวเรือจ่ายค่าเรือนะเว้ย
<laughs>
ครับสวัสดีครับน้าดาววันนี้ ผมเอก ทีอารัวนะครับเอกกระเชาลกวันนี้เราวันนี้วันเรามาเยือนกันที่เขื่อนนฤบดินทร์จินดานะครับที่กบินทร์บุรีครับผม นี่มากับทีมงานเอกทีอารัวนี่ครับน่า วันนี้ครับ
มาใครมากับใคร
มากับเจี๊ยบ คนบ้าเบ็ดนะสะกดให้ดีๆนะครับสะกดให้ถูกบ้าเบ็ดนะ
แต่เรือยักษ์ก็ไม่หรอ
มากับ วันนี้เราเพิ่งจะเริ่มลงมาครับวันนี้เรามากับ อืม เน้นงานชะโดครับผมวันนี้
เราใช้เหยื่ออะไรตี
เหยื่อที่ผมใช้ งานชะโดก็จะเป็น
พีอาร์
<laughs> เดี๋ยวนี้ครับ ของน้าเป็นหนึ่งครับเสี่ยเจิดระเบิดไม้เขื่อนกับกะปอมAนะครับผม คันที่นำมาวันนี้ก็จะเป็นคันแอคคอร์ดนาโนเวทสิบยี่สิบครับผม สาย พี อี สติกเกอร์ตองหนึ่งของน้าเป็นหนึ่งนะครับ วันนี้ แล้วก็มาอีกคันหนึ่งก็จะเป็นของ คัน hardcore ของ โอ ทู พัทนะครับอันนี้ อันนี้เวทสิบยี่ห้าครับ สาย โอ ทู พัทครับเดวิล สายอันนี้มากับ พี อี สามของเดวิลเดวิลนะครับคันของ โอ ทู พัท hardcore สิบ ยี่ห้าครับคันนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาตามผลงานกันครับผมก็ มีหลายคนนะครับถามผมว่าทำไมนายเอกมีเหยื่อตัวเองแล้วทำไมถึงตีเหยื่อคนนู้นคนนี้เหยื่อน้าเป็นหนึ่ง บอกตรงๆนะที่ผมตีอ่ะผมมีวันนี้ได้ก็เพราะน้าเป็นหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ใช่ พูดให้ตัวเองดูดีนะ แต่พูดเรื่องจริง อ่ะก็คือเป็นโรงงานเขื่อนนะครับเหยื่อยางของผมก็คงจะใช้ไม่ได้ผลก็อาจไม่แน่อาจจะมีแนวน้ำตื้นชายหญ้าก็ อาจจะมีงานปลาช่อนให้เล่นอยู่กับเหยื่อยาง ที อาร์ สามจุดห้า ของผม ฝากไว้ด้วยกันไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆแหละ ที อาร์ สามจุดห้า นะครับผม องศาเบ็ดเปิด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับไม่เต็มร้อยแต่แค่นี้ก็ตายหาแล้ว
ไหนเลี้ยงขาดอะไรวะ
<laughs> ขาดนิดนึงก็ว่าเอาโอเคครับเดี๋ยวช่วยไต่พายเรือก่อนเดี๋ยวเรามาติดตามชมผลงานครับผมวันนี้ เน้นงานชะโดครับกับปอมเอกับเสี่ยเจิดน้าเป็นหนึ่งครับผม โอเค โอ้โหเต็มข้ออีกแล้วอะไรวะ ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้โหดเว้ย ไอ้นี่มันโหดเว้ย โอ้โหโอ้โห
มาอย่าย้อน
อย่าย้อนอย่าย้อนอย่าย้อน ลงไม้ข้างล่างไม้อัดขึ้นมาอัดขึ้นมา อัดขึ้นมาอัดขึ้นมายังยัง เจ๊ อะไรวะ โอ้ยสบายใจได้ เอาให้หมดแรงก่อน
โตแล้วมัน
มัน เหมือนใบไม้ใบเดียว
โดนอีกแล้วนะครับ อ่ะเอามึงเอาไม่ใช่มึงเอาทำไมก็สักที
ไม่มัน มันยังไม่ยอมไง
มันไม่ยอมอ๋อ
มันไม่ยอมมันไม่ยอม เดี๋ยวมันสะบัดเหยื่อกระเด็นใส่หน้า ตรงนี้เราต้องระวังครับ นักตกปลานะนะ นี่ เอาตายแล้วมั้ง
หัวแตกแล้วพี่หาย
เข้าตาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
อะไรนิดเดียว
เละเละเลย เละไหม
เละเละเละ ก็กัดเป็นเสี่ยเจิดอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสี สีอะไรวะ
เขียวเลมอน
เอ่อ ระเบิดไม้เขื่อนครับ ตอนนี้เสี่ยเจิด ตอนนี้
เจ็ดเจ็ดระเบิดหมายเขื่อน
อ้าปากอ้าปาก
อ้าว
อ้าปาก เออ
คือถ้าจริงๆแทงมันก็ได้ไง
ก็ ก็เป็น
แทงละ
เสี่ยเจิดนะครับผม
หมุนหมุนกล้องมาอย่างนี้หน่อยนะหมุนกล้องมาหมุนนะมือมือหมุนอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะมือนั่นน่ะเออ
เสี่ยเจิด อ่า ไม่เป็นไง ไม่เคยฮะ
อืม
กัดเป็นเสี่ยเจิดครับ
โหดใจ
สีเขียวเลมอนนะครับตัวนี้
อ่าเขียวมะนาวบ้า
เขียวมะนาว
เลมอนดีกว่า
ปล่อยแม่งอยู่นี่ โอเคครับผม เหยื่อเป็นของน้าเป็นหนึ่งครับ เสี่ยเจิดเหยื่อตัวใหม่ ระเบิดไม้เขื่อนครับวันนี้
อ่าฮะ เป็นไงบ้างครับ action เป็นไงฮะ
ก็
action ตัวนี้เป็นไง
action จะมีแบบถ้าเราเราเราลากช้า มันจะออกเป็นบ๊อบป๊อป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 รอบน้ำเลยถ้าลากเร็วนิดนึงก็จะออกเป็นเหยื่อสาย
อ่าถ้าถ้าลาก นั่นแน่ แจ๊ะไหม
แจ๊ะเอาไป
แจ๊ะ
โอเคครับฝากเลยครับเสี่ยเจิดระเบิดไม้เขื่อน
แค่นี้พอแล้ว เยี่ยมครับ
นรบดินทร์จินดา
จบคลิปเท่านั้น
แก้ว
พูดจบแล้วปิดคลิปเลย อ้าว แล้วแล้ว พูดแล้วเหรอ
ว้า
จัง โอ้แล้วก็ไปไม่เผื่อกูเลยไม่เผื่อกูถ่ายรูปเลย
ของกูเปล่าตัวเนี้ย
ฮะ
ของกูหรือเปล่า
เอา เอาเอาเขาหน่อย เอาเท่าไหร่กิโล
สองโลแปด ไอ้นี่ดุไอ้นี่กัดดุ
เออ
เดี๋ยว เฮ้ย เรียบร้อย อยู่ซะด้วยอยู่แล้ว อยู่แล้วโอไปแล้วไม้อะไรวะน่ะ
ไม่เป็นไรน้ำไม่ลึกครับน้ำไม่ลึก ได้อยู่น้ำตื้นเลยครับ
ไปไปเลย อือหือลูกออกแล้วออกแล้วไม่มีอะไรตักด้วยเจี๊ยบ ทำไงอะ
เด้งขึ้นนิดนึง
เด้งขึ้นหน่อยระวังตอ ระวังต่อระวังต่อไม่มีอะไรตักด้วย
พี่ปุ้ยเนี่ย
ทำไง
หน้าปากอยู่ อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่ไหนไม่รู้
อยู่ในน้ำนี่ไง
อืม ลำบากกูตลอดอะมึง ไอ้ละโทรมาตอนนี้ไหมโทร
เออก็ให้ปลากันอยู่
เดี๋ยวเบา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 เอามาใกล้ๆหน่อยระวังเหยื่อสะบัด
เฮ้ย
ใจเย็นไม่ต้องรีบเข้าขนาดนั้น
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อ้าวถึงเวลาถึงมามาถึงกูแล้วไม่อาปากอีกเช้าลก อ้า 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 อ้า
โอ้ยมึงก็ใจร้ายกับมันแท้
มันไม่อ้า มึงไม่อ้ากูยกนะ
แม็ป
เท่านั้นดู
เท่าไหร่
ครับกัดเป็นเสี่ยเจิดนะครับผมตัวนี้
ครับ
อืมตัวนี้
เดี๋ยวเจอระเบิดหมายนะฮะ
ตัวนี้เป็นปลาป่านะครับไม่ใช่ปลาชะโด กัดเป็นเสี่ยเจิดเอ้าไม่เฉิงกูนี่หว่า
วางวางวางไว้วางไว้วางไว้
ลืม โอเคเอาหลุด
เอาหลุด แต่ปลาไม่หลุดนะฮะ
ไผ่โทมาโน พักลบครับพักลบเติมพลังกันก่อน
ผมปั้นเต็มที่เลยนะผมลุยดูเต็มที่เลยนะ
อาหารพื้นบ้าน เอ้ยอันนี้ไม่ใช่อาหารพื้นบ้านเนี่ย
เอาคันเดียวพอ
พื้นกระต๊อบพื้นกระต๊อบ
เป็นต๊อป
อืมพักลบก่อนครับ
อ้าวถ่ายรูปดิ
ซึ่งวันแรกก็น่าจะได้กัน
ถ่ายรูปมั้ย
ถ่ายอะไรโทรศัพท์เราอยู่กับไต
รวมๆแล้วสิบกว่า
จับอยู่ไต
เอ้าสองสามคนดิไปสิ
โอเคแล้วกินข้าวกันก่อนครับเดี๋ยวค่อยลุยกันต่อ
คือต้องประมาณนี้
แพ้ได้กี่แต้มแล้วครับ
แปดเก้าแต้มครับ
แปดเก้าก็
นี่ได้กี่แต้มแล้ว
สิบหกสิบเจ็ด
แต้มหนึ่งครับ
น่าจะ
ตัวโหไซส์สามไซส์สี่ได้
เหมือน ดูจากการถอดเสื้อแล้วเหมือนจะงัดจนล้า
เอ้ยไซส์เจ็ดแปดตัวนะเจ็ดแปดตัวโลไซส์นี้
เจ็ดแปดตัวโล <laughs> ดูแล้ว ตอนนี้เจี๊ยบน่าจะนำ
เท่าไหร่
สาม
ฮะสามสามปล่อยไปด้วยปล่อยปล่อยไปอีก
คนเดียวสาม
อืมผมแปดเก้าตัว
รวมมาสุด
แต่ก็ตัวโลเปล่า
จริงๆอ่ะ
อืมมันไปตบ
นะได้กี่แต้มแล้วครับ
มันไปตบลูกไอโด
ยังเลยครับ
ยังไม่เห็นปลาเขื่อนยังไม่รู้จักหน้า
มา
ไม่เคยเห็นหน้าปลาเขื่อน
ปลาเขื่อน
ไซส์ไซส์แบบ
อย่างเงี้ยครับ
อบอยได้ข่าวได้ข่าวไปตีปลาช่อนนามา
พอดีปลาช่อนนา
<laughs> มาเขื่อนแต่เอาปลาช่อนนา
กัดทั้งนั้น
ได้ไหม
ช่อนนากัดทั้งนั้นนี่ตัวนั้น
ไม่รู้หรอกวันนี้ผมกินเงินพนันผมก็พอแล้ว
ได้
ละวีเจ้าหาละวีเจ้าถิ่น
ยังสงครามยังไม่จบ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นหนึ่งแต้ม
เจ้าหนีนั่งเงียบเลย
จานผมไม่ถามแล้วครับผมแค่รอดไม่ตกเรือมาผมก็ดีใจแล้ว
ได้กระสอบอยู่
เฮ้ยจริงอ่ะเฮ้ยมันใช่กระสูบแล้วตัวเงี้ยไม่ใช่กระสูบแล้ว
จริง
ไปเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยลุยกันต่อครับ โอ้ยเอกตริน ต้นตำรับชะโดเลยเนี่ยปอมเอเนี่ย โอ้ย โอ้ยต้นตำรับชะโดต้นตำรับชะโดบอกแล้วพูดไม่ทันขาดคำงัดขึ้นมือ งัดขึ้นมือ งัดขึ้นมือโอ้โหต้นตำรับชะโด
เอาแล้วเอาแล้ว
อืม
เอาแล้ว
อืมกระปอมเอ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อืม กระปอมเอ เฮลั่นเขื่อน
เอาแล้ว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 
อืม โอ้สบายอย่างงี้ หมด
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
คันนี้คันเป็น แอร์เกียร์แอคคอร์ดนาโนครับสายพีอีตองหนึ่ง สติ๊กกี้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  เจ็บเจ็บเล่นอะไรเนี่ย <laughs> เจ็บเล่นอะไรอ่ะ เอาละ
เอาแล้วแต่
<laughs> แค่นั้นอ่ะ เออ ปลดล็อก
อย่าฟ้อน
โอเคครับ
ฟังใครจะฟ้อน
กัดเป็นกระปอมเอนะเป็นหนึ่งครับผม คิปเปอร์ดิไม่ส่งให้เลยเจนร้าย เงินใบไม้
เดี๋ยวใบเดียว
ใบเดียวเลย
ใบเดียวเลยอ่ะ
คีบยากด้วย อ้าปากหน่อยเออเอา โอ้ตาย ตายตาย กิปเปอร์
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กระป๋อมเอครับ โอ้ยเหนื่อย
มาครับอันนี้มาครับ
มาครับมา
มามา
กระป๋อมเอครับน้าเป็นหนึ่งครับอะไรคนจะคุยคลิปก็ถามอะไรเนี่ยแล้วปะเหนียว <laughs> โอเค กระป๋อมเอนะเป็นหนึ่ง กับหมายเขื่อน นรบดินทร์จินดาครับผมวันนี้
โดนน้องว่าไปเลยคนหน้านะ
มากับ คันแอร์เกียร์แอคคอร์ดนาโนครับสิบยี่สิบสายตองหนึ่ง
มากับกูยังมากับคันได้ไง
ลอกฟิตเทคเก้าเก้าครับผม ราคาเบาๆครับ แต่เอาอยู่ครับ โอเคครับผมฝากผลงานด้วยครับผมเอกกระเชาลก กระปอมเอเฮลั่นเขื่อนครับวันนี้ แก้วเยี่ยมเยี่ยม เรียบร้อยครับ จบทริปห้วยสมง
ก็เหมือนเดิมจบกันที่การกินข้าวเหมือน
เติม
จบ
เดิม
พลังครับ
กันด้วยการกินข้าว
อยู่โตเลย
เติมพลังทีมทีมงานนี้ไม่มีอด
มีไม่ไม่มีอดครับ ตกปลากินลาบหมู
ถ้าปลาไม่มี ไม่มี
ก็เดี๋ยว
ไม่มีปลา
เก็บสัมภาระเสร็จก็กลับเดินทางกลับบ้านวันนี้แวะบ้านนวีเจ้าของบ้านไหนไม่รู้
ของบ้านคุยกัน
กินข้าวกันก่อน โอเคครับผม เดี๋ยวลงคลิปงามๆให้ดู
งามๆเลยนะ
งาม
ครับ
คลิปงามๆ